สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับต้นปาล์มอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับว่าระหว่างการอัดเสียงที่มี Pop Filter กับไม่มีมันต่างกันยังไงนะฮะ ซึ่ง Pop Filter คืออะไร มันคือไอเนี้ยแหละครับ เนี่ยไอตัวนี้แหละ ซึ่งผมมี 2 แบบ มีแบบผ้าแบบตะแกรงอย่างนี้นะครับ Pop Filter มันได้ที่ทำอะไร มันมีหน้าที่ป้องกันย่านเสียงแบบตัวพอพานนะครับ แบบเพอเพอพะพะอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอ่ะ เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองออกให้ดู มันจะเป็นแบบเพอเพอพะพะมันจะกระแทกหน่อยพะพะพะถ้ามีเพอเพอพะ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 อีกอันหนึ่งนะเพอเพอเพอพะพะเพอพะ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 เพอพะพะพะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดอัดร้องแล้วแบบมีกับแบบไม่มีมันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน
I can get enough of you. Every little thing you do. You the night and this kind of light and this all I really need. In loving you, loving me. I can get enough of you. Every little thing you do. You the night and this kind of light and this all I really need. And loving you, loving me. I can get enough of you. Every little thing you do. You the night and this kind of light and this all I really need. And loving you, loving me. I can get enough of you. Every little thing you do. You the night and this kind of light and this all I really need. And loving you, loving me.
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าแบบมีไม่มีแล้วก็แบบ2อันซ้อนกันอันไหนมัน work กว่ากัน ลองฟังและเปรียบเทียบกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ